สวัสดีค่ะ เรามาเจอกันอีกครั้งนะคะ ในต่อ part สองนะคะ ก็คือจะเข้าเรื่องของการเลือกปุ่มคำสั่งนะคะ ตอนนี้นะคะเราจะมาเรียนเรื่องปุ่มคำสั่งกลุ่มคำสั่ง event นะคะ หรือว่าที่แปลว่าเหตุการณ์นะคะ อันดับแรกเนี่ยเราก็จะมาเลือก green อ่า when green flag click นะคะ หรือว่าเหตุการณ์เมื่อคลิกธงสีเขียวนะคะ อันดับแรกเราต้องไปเอาเมาส์ของเราเนี่ยเข้าไปคลิกที่ event นะคะ แล้วก็ลาก when flag click มาวางไว้บนพื้นที่สคริปต์ของเรานะคะ หลังจากนั้นเนี่ย เมื่อเรากดธงสีเขียวเนี่ย มันก็ยังไม่มีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นเราต้องเข้าไปที่ looks ก่อนนะคะ เพื่อที่จะทำให้มันเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้น เรามาดูกันอ่าถ้าสมมติว่าเราอยากจะให้เจ้าเหมียวแนะนำตัวนะคะ แล้วก็เลือกคำสั่งที่ say hello for two seconds นะคะ ก็คือกล่าวคำว่าสวัสดีเป็นเวลา สอง วินาทีนะคะ เราลองมาดูผลลัพธ์กันว่าหลังจากกดธงสีเขียวแล้วจะเกิดอะไรขึ้นนะคะเจ้าแมวพูดคำว่า hello นะคะ พอเสร็จแล้วเนี่ยรู้สึกว่าพูดคำว่าสวัสดีเนี่ยอย่างเดียวเนี่ยมันดูน้อยไป เราอยากจะให้เจ้าเหมียวเนี่ยบอกตัวเองด้วยว่าตัวเองอ่ะเป็นใครนะคะ เราก็ลากในจากคำสั่ง look เหมือนเดิมนะคะ แต่ว่าเราจะมาเปลี่ยนนะคะคำพูดก็คือ I am นะคะ cat นะคะ เป็นเวลา สอง วินาทีอ่ะเราลองมากดเล่นดูซิจะเกิดอะไรขึ้น หนึ่ง สองอ่าหนึ่ง สองอ่าเห็นไหมคะ แค่นี้เองนะง่ายมากๆเลยนะคะ เอแล้วถ้าสมมติว่าเราอยากจะให้เจ้าเหมียวเนี่ยมีเสียงร้องนะคะ เราจะต้องเข้าไปที่ตรงไหน ใครที่จะพอเดาได้บ้าง ติ๊กตอก ติ๊กตอกอ่าถูกต้องค่ะ เราต้องเข้าไปที่ sound นะคะ หลังจากนั้นเราก็จะเลือก start sound เหมียวนะคะ ตรงนี้เลยอืมเดี๋ยวเราจะมาลองกดกันดูนะคะ เมื่อกดธงสีเขียวแล้วจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง เจ้าแมวพูดแล้วอ่าแล้วก็ได้ยินเสียงเจ้าแมวนั้นร้องเหมียวแล้วนะคะ แมวตัวเดียวเนี่ยคงจะเหงาน่าดู เดี๋ยวเราลองจะมาสร้างอีกสักหนึ่ง sprite นะคะ เพื่อที่เราเนี่ยจะได้คุ้นชินนะคะนะคะเราก็จะเข้ามาที่ Choose a Sprite นะคะ ของครูเลือกในโหมด Animal นะคะ แล้วก็เลือกเป็น เจ้าตัว dot นะคะ ตรงนี้ เอ๊ะ น่ารักนะคะ เหมือนหมาอวกาศเลยนะคะ อันดับแรกเราเข้าไปที่ตรงไหนนะคะ Event นะคะ เลือก When Flash Click ค่ะ หลังจากนั้นถ้าจะให้แนะนำตัวเราต้องเข้าไปที่ Looks นะคะ เป็นการพูด การสลับ background ต่างๆ อะไรอย่างนี้นะคะ ก็จะเข้าไปที่ตรงนี้เลย อ่า แล้วก็ say hello คำว่าแนะนำตัวนะคะ เป็น I am นะคะ dot เป็นเวลา สอง วินาทีนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะให้เขามีเสียงด้วยนะคะ เสียงร้องของเขานะคะ อ่า ทีนี้เราลองมาดูกันว่าเมื่อกดธงสีเขียวแล้วเนี่ย จะมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นบ้างบน stage ของเรานะคะ แต่ว่า stage สีขาวเนี่ย มันรู้สึกโล่งๆไปใช่ไหมคะ เรามาเพิ่มพื้นหลังกันดีกว่า เข้าไปที่ Shoot up Backdrop นะคะ อ่า ให้เขาไปนัดเจอกันที่ตรงไหนดีนะ นี่แล้วกัน มีลูกโป่งเยอะดี อาจจะเป็นวันเกิดของใครสักคนหนึ่งนะคะ ที่จะได้แนะนำตัว อ่า ทีนี้เราลองกด When Flash Click ได้แล้วค่ะ โอเค ทีนี้นะคะ ทั้งหมดเนี่ยที่เราเรียนมาก็มีเพียงเท่านี้ในบทที่สองนะคะ แล้วเจอกันใหม่นะคะในบทที่สาม วันนี้ลาไปก่อนขอบคุณค่ะ